สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับ กับ Thailand Back เทศสุดขีดครับก็ได้ผมอยู่ที่ร้านน้องมะม่วง ร้านน้องมะม่วง สาขาธนิยะนะครับ เพราะว่าปกติผมจะรู้จักแต่อะไรนะหลานหลวง แต่ว่าทางพนักงานครับ ได้แนะนำก็มีสาขาหนึ่ง นะครับ เป็นสาขาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย นะครับก็คือจะอยู่แถวๆแบบในเขตแบบ เมือง นะครับทั้งนั้นเลยเมืองเก่าทั้งนั้นเลยก็ไม่จะเป็น หลานหลวงหรือว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ก็ใช่หมดเลยนี่ครับมี ผลิตภัณฑ์น่ารักน่ารัก จากน้องมะม่วงด้วยนะครับเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นแก้ว นะครับ หรือว่า tumbler นะ โอ้ เยอะแยะมากมายรวมถึงตัวนี้ด้วย นะครับ โปสเตอร์ด้วยนะ ไม่ธรรมดา นะครับ โอ้โหของแบบ ตกแต่งอะไรเก๋มากๆน่ารักมากๆโอ้โหแล้วทีนะ Happy Ending in 172 Day ไม่รู้เหมือนกันนะครับคืออะไร นะครับ อันนี้ก็ผลิตภัณฑ์เพียบเลยนะครับ แต่สะดุดการนี้มากๆ อันนี้ผมว่าน่าสนใจมากก็คือ Black and White Roll หรือ Chocolate and Custard นะครับ โอ้โหเขาเรียกว่ามีเยอะแยะมากมายสนใจอะไรใช่ไหมครับ ก็แวะมากันได้ครับที่ นี่ครับ <laughs> ร้านน้อง mamuang cafe นะครับ โอ้โห มีเอี้ยมด้วยนะ ขายเอี้ยมด้วยและมีขายกระติกด้วยนะครับ โอ้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะ อย่าลืมแวะเวียนมากันเยอะๆนะครับร้านน้องมะม่วง3สาขาครับ ตรงนี้ผมอยู่นี้ก็ ธนิยะรวมถึงหลานหลวงรวมถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ หมดเวลาแล้วครับลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ